Okay.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณ ช่วงหลังๆมานี้มีข่าวหนังภาคต่อทยอยออกมาให้เราได้มีความหวังกันอยู่หลายเรื่องเลยนะครับ ทั้งที่อยู่ในขั้นตอนของการเขียนบทภาคใหม่ ทั้งที่ถ่ายทำอยู่และถ่ายทำเสร็จไปแล้วด้วย แล้วตลอดระยะช่วงเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมา หนังที่เราชอบมากๆหลายเรื่องเลยครับ ต่างก็สลับกันมีข่าวว่ากำลังจะมีภาคต่อ และเวลาที่ผมนั่งดูคอนเทนต์ของช่องหนังอื่นๆ รวมถึงช่องของตัวเองที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังภาคต่อ คุณผู้ชมที่ชมแต่ละคลิปก็มีการคอมเมนต์ออกความเห็นว่าอยากให้หนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำภาคที่ 2 ซึ่งก็มีหลายชื่อหลายเรื่องมาก แต่มีรายชื่อหนังอยู่ 3 เรื่องครับที่ถูกพูดถึงในทุกคลิปของทุกช่อง แบบตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีไม่เคยขาด 3 ชื่อนี้เลยครับ 1 คือไซไฟเอเลี่ยนตกอับ District 9 2 หนังหุ่นเหล็กต่อยมวยขวัญใจมหาชน Real Steel และ 3 มหันตภัยเชื้อร้ายซอมบี้ในตำนานอย่าง World War Z นี่คือ 3 ชื่อหนังที่ถูกพูดถึงแล้วเรียกร้องอยากให้มีภาคต่อออกมามากที่สุด ผมเชื่อว่าคนดูที่ไม่ใช่แค่คนไทยครับที่ต้องการแบบนั้น แต่ความน่าประหลาดเลยก็คือจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีความแน่นอนที่จะทำให้เรามั่นใจเลยครับ ว่าพวกเราจะได้ดูเรื่องราวบทต่อไปของหนังทั้ง 3 เรื่อง โอเค แม้ภาคต่อจะริบหรี่แต่วันนี้ผมขอย้อนกลับไปพูดถึงหนัง 3 เรื่องนี้ครับ อย่างน้อยมันก็ทำให้หายคิดถึงสักนิดนึงก็ยังดี โดยที่ผมจะขอเริ่มที่เรื่องนี้ก่อนเลยครับ District 9 ยึดแผ่นดินเปลี่ยนพันธุ์มนุษย์ หนังมนุษย์ต่างดาวตกอับในดวงใจของใครหลายๆ คน นี่คือหนังเอเลี่ยนที่มีพล็อตแหวกแนวกว่าหนังไซไฟเอเลี่ยนเรื่องอื่นๆ และไม่ใช่แค่แปลกแตกต่าง แต่มันดีเยี่ยมไปกระทั่งถึงเรื่องของบทที่กระทบสะท้อนสังคมได้อย่างจังและเจ็บแสบมาก ครับ สมัยปลายยุค 90 กับยุคต้น 2000 ถ้าพูดถึงหนังมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลก เรามักจะนึกภาพถึงสงครามมโหฬารยิ่งใหญ่ การต่อสู้ของมนุษย์กับอาวุธล้ำเทคโนโลยีจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่เข้ามารุกรานคิดยึดครองโลก เราคิดภาพแบบนั้นไว้ในหัวเป็นอันดับแรกก่อนเสมอ แต่กับ District 9 มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะหนังเรื่องนี้เลือกเล่าในมุมมองที่สมจริงและลึกซึ้งกว่านั้นมาก District 9 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหล่ามนุษย์ต่างดาวครับที่ยานแม่เกิดเสียและตกลงมายังโลก พวกเขาถูกแบ่งแยกพื้นที่ออกจากมนุษย์ให้อยู่แต่ในเขตสลัมของเมืองโจฮันเนสเบิร์ก อ้อเอเลี่ยนพวกนี้ถูกเรียกชื่อเล่นๆว่าพวกกุ้งนะครับ แล้วพวกกุ้งก็ขาดแคลนทั้งพลังงานทรัพยากรและก็สิ่งยังชีพที่พอเพียง แถมพวกมันยังถูกเหยียดและถูกขับไล่จากเจ้าของที่อย่างมนุษย์โลกอีก ครับ ถ้าใครเคยได้ดูจะรู้ว่านี่คือหนังไซไฟเอเลี่ยนที่พูดถึงปัญหาของการเหยียด กีดกั้นทางชนชั้นและชนชาติได้อย่างถึงกึ๋นและเจ็บแสบที่สุด สังคมของเอเลี่ยนที่ไร้การดูแลและไม่ได้ใส่ใจไม่ต่างอะไรกับสลัมห่วยๆ การกระทำของมนุษย์ต่อเอเลี่ยนเหมือนกับว่าพวกต่างดาวนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นคือประเด็นที่หนังกำลังบอก และที่ชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้เลยก็คือตัวละครในหนังนั้นไม่มีคนไหนที่พูดได้เต็มปากว่าเป็นคนดีครับ ทุกคนล้วนเอาตัวรอดมองเผ่าพันธุ์อื่นต่ำกว่า และแน่นอนเมื่อมีโอกาสข่มเหงได้ก็ข่มเหง หาผลประโยชน์ได้ก็หา นั่นคือการเขียนบทที่มีความลุ่มลึกในสาระ แถมยังมีมิติของการประชดประชันแบบที่ปฏิเสธกันไม่ได้เลยทีเดียวครับ หนัง District 9 มีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งมันจะตรึงคุณไว้ในทันทีและไม่ยอมให้คุณไปไหนจนกว่าจะถึงช็อตสุดท้ายของเรื่อง ทั้งหมดมันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไม District 9 จึงเคยได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์ว่ามีดีพอที่จะได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมปี 2010 ครับจำได้ว่าตอนที่ดู District 9 จบ เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ยังมีอะไรค้างไว้ให้เล่าต่อได้อีก ทั้งที่ตัวนีล บลอมแคมป์ผู้กำกับเองก็ไม่ได้คิดว่า District 9 นั้นจะมีศักยภาพพอที่จะเป็นหนังภาคต่อได้ จนกระทั่งโปรดิวเซอร์ปีเตอร์แจ็กสันชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ว่าตอนจบของหนังเรื่องนี้นั้น มันสามารถเป็นภาคต่อได้อย่างสบายๆ ซึ่งก็ตรงกับใจของคนดู แต่ก็นั่นแหละครับ ตั้งแต่ปี 2009 ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา เคยมีข่าวว่าหนังเรื่องนี้ทำท่าจะมีภาค 2 มาแล้วอยู่หลายๆ ครั้ง และกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนั้นก็พับโครงการไปแบบไม่มีกำหนด จนถึงตอนนี้ผ่านมา 14 ปี ข่าวว่าพ่อกุ้งจะได้กลับมาอีกครั้งนั้นก็ยังมีให้ได้ยินอยู่ ก่อนหน้านี้ก็แว่วมาว่ามีการยืนยันชัดเจนครับด้วยทวิตเตอร์ของบลอมแคมเองว่า District 9 ภาค 2 ได้เขียนบทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในภาคต่อนี้ยังจะได้ใช้ชื่อว่า District 10 แต่นิดนึงครับ อยากให้เผื่อใจไว้ด้วยเพราะหนังเรื่องนี้มีข่าวภาค 2 ออกมาแบบน่าเชื่อถือมากในหลาย ๆ ครั้งแล้ว และทุกครั้งก็เงียบหายไปครับ ก็ได้แต่หวังนะครับว่า District 10 เราจะได้ดูมันกันสักที
It's going to be quick. It's going to be clean.
There's a lot of secrets in District 9.
I think there's a whole robot in there.
Real Steel ศึกหุ่นเหล็กกำปั้นถล่มปฐพี นี่ก็เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ถูกเรียกร้องให้มีภาค 2 ต่อออกมาอีกเยอะมาก พวกเราต่างก็จินตนาการครับว่าถ้าหากหนังเรื่องนี้มีภาค 2 ทิศทางของเนื้อเรื่องจะไปทางไหน จนถึงขั้นเคยวาดฝันไว้ครับว่าอยากให้ Real Steel นั้นไปรวมจักรวาลกับ Transformer กันเลยทีเดียว นั่นเป็นแนวคิดสมัยที่ Transformer ยังรุ่งๆอยู่เลยนะครับ เวลาผ่านไปมาจนถึงตอนนี้เหล่า Autobot ก็ทำท่าจะถูกเก็บลงกรุไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ โอเค กลับมาที่ Real Steel ศึกหุ่นเหล็กกำปั้นถล่มปฐพี เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวในยุคอนาคต ซึ่งหุ่นยนต์เหล็กที่บังคับโดยมนุษย์นั้นได้ถูกนำมาใช้เป็นเกมกีฬาต่อสู้ เพื่อเพิ่มความมันแทนการแข่งขันระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง เพราะในตอนนั้นการใช้มนุษย์ต่อสู้กันมันมีขีดจำกัดของสภาพร่างกายที่ไม่สามารถไปถึงขั้นสุดแบบสะใจคนดูได้ ชาลีเคนตันซึ่งเป็นนักมวยตกอับเนื่องจากเขาถูกแย่งงานไปโดยพวกหุ่นยนต์ความสูง 8 ฟุต เขาจำเป็นต้องเบนเข็มไปทำหน้าที่เป็นโปรโมเตอร์มวยหุ่นยนต์ระดับพื้นๆเพื่อให้หุ่นยนต์เหล่านั้นได้มาสู้กัน โดยชาลีนั้นได้เดินทางจากสังเวียนหนึ่งไปยังอีกสังเวียนหนึ่งเรื่อยๆ และแล้วแม็กซึ่งเป็นบุตรชายที่เคยเหินห่างจากเขาไป ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตกับเขาอีกครั้งโดยไม่ได้ตั้งตัว ซึ่งทั้งสองพ่อลูกคู่นี้ก็ได้ร่วมกันซ่อมแซมหุ่นยนต์ธรรมดาตัวหนึ่งที่ชื่ออะตอม ให้กลายเป็นหุ่นยนต์นักสู้ผู้ท้าจริงฝีมือเยี่ยม เพื่อไปเดิมพันในสังเวียนระดับโลกที่ไร้ปราณี นี่จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายครับที่ชาลีจะได้หวนกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่
Right, left, right. Oh, huge uppercut by Adam.
ครับ และนั่นคือเนื้อเรื่องย่อของ Real Steel แม้มันจะมีบทสรุปและเป็นเรื่องราวของผู้แพ้ แต่หนังเรื่องนี้ก็มีscope ที่ยิ่งใหญ่และพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่มากๆ มีการผสมผสาน visual effect อลังการน่าตื่นตาเข้ากับการเล่าเรื่องที่สมจริง และหากลงลึกถึงความหมายของเนื้อหาเราจะมองเห็นว่า Real Steel นั้นเป็นเรื่องราวของการไถ่บาปของ 3 ชีวิตที่หลงทางและถูกลืม พ่อลูกชายและหุ่นยนต์ต่างก็ถูกทิ้งและไม่เป็นที่จดจำ ทั้งนี้หนังยังมีแก่นของเรื่องราวการได้รับโอกาสที่จะแก้ตัวใหม่อีกครั้งของตัวละครทั้ง 3 ด้วย ในส่วนของแอคชั่น Real Steel สร้างเรื่องราวให้เรารู้สึกตื่นเต้นได้ตลอดเวลาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของหุ่นยนต์ การต่อสู้ของสองพ่อลูกในด้านการใช้ชีวิตร่วมกัน แรกๆเราจะเห็นว่าชาลีนั้นเป็นคนที่ไม่เอาไหนเลยครับ เขาสามารถโยนทิ้งอะไรไปได้อย่างง่าย ๆ แต่เมื่อได้มาพบกับแม็กลูกชายของเขา เขาก็เริ่มมีทีท่าที่เปลี่ยนไปและเหมือนได้เรียนรู้อะไรๆผ่านจากลูกชายของเขา นอกจากสนุกแล้วตัวหนังก็ยังมีข้อคิดดีๆ สอดแทรกอยู่ นั่นก็คือการที่เราได้ทำอะไรเต็มที่แล้วถึงแม้มันจะแพ้ แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย นั่นแหละครับคุณผู้ชมสิ่งที่ทำให้ Real Steel หนังหุ่นเหล็กเล็ก ๆ ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และอยู่ในใจของผู้ชมมากกว่าหนังหุ่นเหล็กยักษ์บางเรื่องซะอีก ถามว่าถึงตอนนี้ยังอยากเห็น Real Steel มีภาค 2 หรือเปล่า อยากครับ เพราะถ้ามองที่ตัวนักแสดงแล้วผมว่าก็พอมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ป๋าฮิวจ์แจ็คแมนแกก็ยังไม่ได้แก่เกินไปสำหรับบทแอคชั่นน้อยๆแต่มีดราม่าเยอะๆ นี่คือดีเลยครับ เหมาะสำหรับนักแสดงที่เริ่มอายุเยอะแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ เมื่อเวลาผ่านไปนานขนาดนี้ สตูดิโอที่สร้างยังสนใจโปรเจกต์ Real Steel และต้องการทำหนังหุ่นยนต์นี้อยู่อีกหรือเปล่า อันนี้ก็ลุ้นครับ แต่ก็ไม่กล้าตั้งความหวัง เพราะโอกาสผิดหวังก็มีอยู่สูงมากสำหรับ Real Steel ภาค 2 นะครับ
Get back in your car right now! Remain with your vehicle!
มาถึงเรื่องสุดท้าย World War Z มหาวิบัติสงครามซี นี่คือภาพยนตร์ที่คนดูทั่วโลกอยากดูภาค 2 มากที่สุด แอคชั่นไซไฟ thriller สุดระทึกของปี 2013 หนังมหันตภัยเชื้อร้ายสายซอมบี้ที่ทำให้คุณทั้งลุ้นและหวาดหวั่นไปในเวลาเดียวกัน จะเป็นยังไงเมื่อวันหนึ่งภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ชีวิตของคุณและคนในครอบครัวที่คุณรักนั้น ตกอยู่ท่ามกลางฝูงซอมบี้ที่พร้อมจะกระโจนใส่แบบไม่เลือกหน้า และถ้าถูกพวกมันกัด นั่นก็แปลว่าคุณก็กำลังติดเชื้อร้ายสุดคลั่งนี้แล้ว World War Z มหาวิบัติสงครามซีภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากจะให้ความสนุกตื่นเต้นถูกใจคอหนังสายลุ้นทุกระยะของเรื่องแล้ว ตัวหนังยังคงมีแง่มุมวิพากษ์วิจารณ์สังคมสอดแทรกเข้ามา ทั้งเรื่องของศาสนาชนชั้นทางสังคม รวมถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่ถูกแบ่งแยกความสำคัญเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน World War Z ทำให้รู้สึกว่ามนุษย์กับซอมบี้นั้นเปรียบเสมือนภาพสะท้อนของกันและกันเลยครับ เพราะทั้งคู่ต่างก็เป็นไวรัสที่ชอบกัดกินอย่างไม่รู้จักพอ จนทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างไม่รู้จบ หลายคนอาจคิดนะครับว่าซอมบี้นั้นโชคดีที่ไม่มีความรู้สึก แต่จริง ๆ แล้วมนุษย์นั้นโชคดีกว่าครับที่ยังมีหัวใจ แม้บางครั้งมันจะเป็นสีดำก็เถอะ แต่ถึงที่สุดแล้วมนุษย์ส่วนใหญ่ก็ยังมีความดีงามหลงเหลืออยู่นะครับ เพราะตราบใดที่มนุษย์ยังมีลมหายใจและหัวใจยังเต้นอยู่ มนุษย์อย่างเราๆก็จะไม่มีวันยอมรับชะตากรรม ไม่ยอมแพ้แม้กับสิ่งร้ายที่ไม่เคยเผชิญ และเมื่อถึงเวลาที่มนุษย์ต้องเจอกับภัยร้ายจริง ๆ การสลัดความเห็นแก่ตัวและตั้งใจร่วมมือกันและกัน นั่นคือยาต้านไวรัสและมหันตภัยร้ายที่ดีที่สุดที่ทำให้เราเอาชนะทุกมหันตภัยมาได้แล้วนักต่อนัก ครับ หนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าชีวิตไม่ใช่การนิ่งเฉย เมื่อช่วยใครได้ก็ต้องช่วย ถ้ายังสู้ได้ก็ต้องสู้ไป นั่นแหละครับ คือความรู้สึกที่ได้รับจากการดูภาพยนตร์ World War Z หนังซอมบี้ในดวงใจอันดับหนึ่งของโลกที่โอกาสปิดตายภาคต่อนั้นมีสูงมากเลยครับ ถึงแม้ว่าจะมีกระแสเรียกร้องจากแฟนๆทั่วโลกมากแค่ไหน แม้นักแสดงหลักบอกว่าพร้อมจะกลับมาสานต่อเรื่องราวซอมบี้สุดคลั่งนี้ และแม้แต่โปรดิวเซอร์ของหนังเองจะออกมาบอกว่าสักวันหนึ่ง พวกเขาจะกลับมาทำโปรเจกต์ภาคที่ 2 อีกแน่นอน แต่จนแล้วจนรอดครับ จนถึงตอนนี้ความหวังช่างริบหรี่เหลือเกิน ก็คงต้องเก็บ World War Z ไว้เป็นตำนานหนังซอมบี้ที่ดีที่สุดไว้ในใจแหละครับ ครับและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับ และใน 3 เรื่องที่ผมพูดถึงมาในคลิปนี้ District 9 คือโปรเจกต์หนังที่เรามีโอกาสที่จะได้ดูภาคที่ 2 มากที่สุด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเรื่องไหนที่มีโอกาสจะทำภาคที่ 2 มากที่สุด คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ใต้คลิปนี้นะครับอ้ออีกคำถามหนึ่งครับ ถ้าหาก Real Steel มีภาคต่อ คุณอยากให้ Real Steel มีจักรวาลหุ่นยนต์เป็นของตัวเอง หรืออยากให้อะตอมไปรวมจักรวาลกับหนังหุ่นยนต์เรื่องอื่นๆ พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันมาได้นะครับ สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ